การพับกลีบรังเตนอย่างละเอียด โดยช่องสอนสารพัดครับ โดยเราจะสาธิตวิธีการพับด้วยขนาดใบตอง ยาว แปด เซนติเมตร และกว้าง ห้า เซนติเมตรครับ ขั้นตอนแรกให้เราพลิกใบตองด้านนวลขึ้นมา แล้วพับลงประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรครับ เมื่อเราพับเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปให้เราหาจุดกึ่งกลางของใบตอง โดยให้เรากะระยะเข้าไปประมาณ สี่ เซนติเมตรครับ ให้เราขยับนิ้วหัวแม่มือด้านซ้ายไปจุดกึ่งกลาง จากนั้นให้เรานำหัวแม่มือและนิ้วชี้ด้านขวา จีบใบตองเฉียงไปหายอดห่างจากแกนกลาง สอง เซนติเมตร เมื่อเราจีบได้องศาแล้วให้เราพับลงมาหาแกนกลาง เสร็จแล้วให้เรามาทำส่วนด้านซ้ายมือครับ ให้เราจีบใบตองห่างจากแกนกลาง สอง เซนติเมตรเช่นเดียวกันครับ โดยให้เราใช้หัวแม่มือด้านซ้ายสอดใต้ใบตอง แล้วใช้นิ้วชี้จับใบตองให้เป็นมุมอย่างนี้นะครับ เมื่อได้องศาที่พอใจแล้วให้เรายกนิ้วหัวแม่มือขึ้นมาจับใบตอง แล้วพับลงมาหาแกนกลางครับ เมื่อทำเสร็จทั้งสองข้างก็จะได้ในลักษณะนี้ครับ ต่อไปเรามาทำกลีบด้านในกันครับ ให้เราสอดตะแคงนิ้วหัวแม่มือเข้าไปใต้ใบตอง วางนิ้วชี้ลงบนใบตอง ใบตองก็จะเกิดเป็นสันขึ้นประมาณนี้ครับ เมื่อใบตองเกิดเป็นสันแล้ว ให้เราใช้นิ้วชี้กดที่สันใบตอง ใบตองก็จะเกิดเป็นมุมขึ้นประมาณนี้ครับ จากนั้นใช้นิ้วชี้กดลงไป แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือด้านซ้ายจับไว้ครับ เสร็จแล้วเรามาทำกลีบด้านซ้ายกันครับ ใช้นิ้วชี้ด้านซ้ายมือสอดเข้าไปใต้ใบตอง วางหัวแม่มือด้านซ้ายลงบนใบตอง ดันใบตองเข้าไปก็จะเกิดเป็นรอยขึ้นอย่างนี้ครับ จากนั้นใช้นิ้วหัวแม่มือด้านขวาจับไว้ครับ จัดระเบียบกลีบให้สวยงาม จากนั้นพับชายใบตองด้านขวามือเข้ามาแล้วจับไว้ครับ ต่อไปพับชายใบตองด้านซ้ายมือเข้ามาครับ เสร็จแล้วก็จะได้กลีบรังเตนสวยๆอย่างนี้เลยครับ การพับกลีบรังเตนก็ขอจบเพียงเท่านี้ โอกาสหน้าเจอกันกับช่องสอนสารพัดใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ